คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ ขอนำคุณผ่านประตูเวลามาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักเช่นเคยนะคะช่วงเวลาเดียวกันนี้มาพร้อมกับความรักความห่วงใยความคิดถึงและสาระดีๆส่งให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านผ่านทางคลื่นวิทยุแห่งนี้นะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆที่ให้กันอยู่ตรงนี้และที่ขาดไม่ได้คือทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้สร้างสรรค์และก็ผลิตรายการด้วยรักนั่นเองดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะหลายครั้งในชีวิตของเรา เราต้องการที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมคะโดยเฉพาะเรื่องบ้านที่เราอยู่กับครอบครัวก็ดีหรือว่ากับคนรักคนรู้ใจต้องปลอดภัยต้องตรวจตราให้เรียบร้อยนะคะและต้องปลอดภัยในเรื่องของสภาพแวดล้อมอีกด้วยบางครั้งจะสร้างห้องนิรภัยเป็นสถานที่พิเศษสำหรับหลบภัยก็ได้นะคะหากมีใครบุกรุกเข้ามาในบ้านของเราเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาคุยกันต่อนะคะว่าเราจะเจอห้องนิรภัยที่ไหนที่ปลอดภัยที่สุดช่วงนี้เรามาฟังเพลงที่บอกว่า ข้าวางใจค่ะ
ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้ จะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
คุณผู้ฟังคะคนที่มั่งคั่งนะคะคิดว่าทรัพย์สมบัติคือความปลอดภัยที่สุด ซาโลมอนพยายามบอกกับบรรดาผู้นำว่าเงินทองอาจทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยแต่เป็นความปลอดภัยที่ไม่ถูกต้องค่ะซึ่งจะนำเราไปสู่ความเกลียดคร้านความหยิ่งยโส และการทำลาย แต่คุณผู้ฟังคะคนที่ถ่อมใจและแสวงหาการปกป้องที่สมบูรณ์จากพระลักษณะอันมั่งคั่งและบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะได้พบความปลอดภัยที่แท้จริงนะคะคนที่ชอบวิ่งไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะพบความปลอดภัยที่สมบูรณ์ ในสุภาษิตบทที่18ข้อที่10พระนามของพระเจ้าเป็นป้อมเข้มแข็งของคนชอบธรรมวิ่งเข้าไปในทางนั้นก็จะปลอดภัย หลายครั้งในชีวิตของดิฉันเองนะคะมีประสบการณ์กับพระเจ้าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไปต่างจังหวัดก็ดีหรือในการใช้รถใช้ถนนแม้แต่การดำเนินชีวิตนะคะพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครอง และตัวดิฉันเองยังไม่พอนะคะทุกคนด้วยนะคะทุกคนพระเจ้าทรงดูแลหลายครั้งดิฉันก็สังเกตเห็นว่าในการที่เด็กๆเดินแล้วล้มเนี่ยเด็กๆก็ได้รับการปกป้องที่มาจากพระเจ้านะคะคือพระเจ้าจะคอยอุ้มชูไม่ให้เจ็บหนักนะคะมี เรื่องเรื่องหนึ่งเขาบอกว่ามีคนคนหนึ่งค่ะเป็นคนที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สมบัติมากมายเขาคิดว่าเงินทองเท่านั้นคือสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข แต่พอมาถึงวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะตายหรือว่า เสียชีวิตนะคะ กลับบอกว่าเงินทองไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลยแม้แต่น้อย กลับทำให้เขานั้นเพิ่มความทุกข์ให้กับเขาอีกด้วย คุณผู้ฟังคะเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าทรัพย์สมบัติอยู่ที่ไหนใจของเราก็จะอยู่ที่นั่นนะคะเมื่อใจของท่านห่วงแต่เรื่องเงินทองไม่ได้อยู่กับพระเจ้าเมื่อเราเจอกับปัญหาเมื่อภัยพิบัติเข้ามาถึงนะคะคุณอาจจะต้องวิ่งไปหาบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือว่าใครบางคนนะคะมาแทนเพราะเงินทองไม่สามารถที่จะเป็นห้องนิรภัยของเราได้สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้คือเราต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันนะคะขอเน้นตรงนี้ด้วยว่าทุกวันและแสวงหาความปลอดภัยสูงสุดในห้องนิรภัยแห่งพระนามของพระองค์ทุกวันนี้มนุษย์เราจะเชื่อสิ่งที่ตาเรามองเห็นนะคะนั่นก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายใช่ไหมคะแต่พระเจ้าอยากให้เราไว้วางใจพระเจ้าให้เราเชื่อก่อนนะคะเมื่อเราเชื่อแล้วพระเจ้าก็จะทรงคุ้มภัยคุ้มครองดูแลเราทุกเวลาพระนามของพระเจ้าคือห้องนิรภัยของเรานั่นเองค่ะ
อยู่คนเดียว เหงา หรือเปล่า ฉันเฝ้ามองมานาน ได้มองเห็น ความทุกข์ของเธอที่เธอต้องทนเรื่อยมา เหนื่อยบ้างไหม ท้อหรือเปล่ากับรักที่ทำให้เจ็บ อยากเจอไหม ความรักยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เธอสุขใจ กับสิ่งที่เธอค้นหา มานาน กับสิ่งที่เธอต้องการ อยากให้เธอลืมเรื่องราววันวาน เข้ามาสัมผัสรักจริง รักที่พระเจ้าให้เธอนั้น เป็นรักที่งดงามกว่าใคร ขอแค่ให้เธอเปิดใจ ไว้ ให้พระองค์เข้ามา รักที่พระเจ้าให้เธอนั้น เป็นรักที่มั่นคงตลอดไป แม้จะนานนานสักเพียงไหน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเหงาอีกต่อไป เหนื่อยบ้างไหม ท้อหรือเปล่ากับร กที่ทำให้เจ็บ อยากเจอไหม ความรักยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เธอสุขใจ กับสิ่งที่เธอค้นหา มานาน กับสิ่งที่เธอต้องการ อยากให้เธอลืมเรื่องราววันวาน เข้ามาสัมผัสรักจริง รักที่พระเจ้าให้เธอนั้น เป็นรักที่งดงามกว่าใคร ขอแค่ให้เธอเปิดใจ ไว้ ให้พระองค์เข้ามา รักที่พระเจ้าให้เธอนั้น เป็นรักที่มั่นคงตลอดไป แม้จะนานนานสักเพียงไหน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเหงาอีกต่อไป
บทเพลงที่ผ่านพ้นไปนะคะเราจะไม่เหงาอีกต่อไปเราจะไม่ว้าเหวนะคะนั่นก็คือมีองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเรานั่นเองนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้คุณมีห้องนิรภัยของพระเจ้าแล้วหรือยังถ้ายังนะคะก็ยังไม่สายเกินไปค่ะที่คุณจะวิ่งนะคะวิ่งเข้ามาหาห้องนิรภัยที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ใดก็ตามพระนามของพระเจ้าจะเป็นป้อมที่เข้มแข็งแล้วเราก็จะได้รับการดูแลที่ยากเกินความเข้าใจของเรานะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะศึกษาพระคำของพระเจ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้านะคะไม่ยากนะคะเพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่ส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000เราก็จะจัดส่งบทเรียนให้กับคุณนะคะถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติได้นะคะที่ www.voiceofpeace.org นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะส่งอีเมลติดต่อมายังรายการด้วยรักของเราก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันค่ะที่ vopprogram@gmail.com ค่ะ
ฉันเคยหายใจ ด้วยความว่างเปล่า ทุกวัน เฝ้ารอสักคนจะมากอดฉัน ที่หัวใจ เพราะชีวิตนี้ไม่เคยต้องการ มากมาย แค่คนที่รักจริงใจ กับฉัน ก็เกินพอ และมันดีเพียงใด ที่ได้พบเธอเธอคือกำลังใจ ที่อยู่เคียงข้างกัน ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป เพื่อนที่แสนดีคือเธอที่อยู่ ไม่ไกล แค่มองที่เธอไม่กลัววันไหน ที่ต้องเจอ ที่ยังหายใจ ได้มีทุกอย่าง เพราะเธอ ซึ้งใจในรักที่เธอให้ฉัน ทุกๆวัน และมันดีเพียงใด ที่ได้พบเธอเธอคือกำลังใจ ที่อยู่เคียงข้างกัน ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาคว มตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป วางใจเมื่อมีเธอ
บทเพลงที่ผ่านพ้นไปวางใจเมื่อมีเธอนะคะเราไม่ต้องกังวลเราไม่ต้อง ทุกข์ใจนะคะหากเรามีพระเจ้า และมีห้องนิรภัยของพระเจ้าคุ้มครองภัยของเราค่ะ คุณผู้ฟังคะการที่เราเป็นคนถ่อมใจพระเจ้าก็จะทรงยกเราขึ้น หากเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงเพิ่มเติมสิ่งที่เราขาดพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นทุกอย่างในชีวิตเราทรงเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งสำหรับชีวิตของเราทุกคน หากเรายอมที่จะเข้าหาพระเจ้านะคะเวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดลงแล้วค่ะขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเราด้วยดีมาตลอดนะคะก่อนจากกันวันนี้ฝากทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งว่าหากคุณต้องการที่ที่ปลอดภัยและมีคนคอยดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมงอย่าลืมนะคะห้องนิรภัยของพระเจ้าพระเจ้ายินดีต้อนรับคุณทุกท่านเสมอนะคะดิฉันพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
พระเจ้าทรงรักโลกรักทุกคน
รักฉันและเธอ เธอและฉัน รักมากมาย รักมากมาย
ก็เลยประทานพระเยซูคือพระองค์เอง มารับโทษบาปแทนเราทุกๆคน ไม่ให้พินาศ เพราะความผิดบาป แต่มีชีวิตที่ได้อิ่มเอมชั่วนิรันดร์ แค่เราเชื่อพระเยซู เราต่างทำเรื่องบาปกันทุกคน
รู้ว่าไม่ดีก็ไม่ทำ รู้ว่าดีก็ไม่ทำ
เลยทำให้เราไม่อยู่ในทางของพระ เจ้า และโทษความบาปคือเราจะต้องตาย แต่พระองค์ทรง รักเรามากมายหยิบยื่นของขวัญล้ำค่าคือชีวิตนิรันดร์ ให้เราเชื่อพระเยซู พระองค์คือทางนั้น และคือทางเดียว คือทางแห่งสันติสุขที่เราใฝ่หา พระองค์คือความรัก ที่เราซาบซึ้งว่า ไม่มีลารักใดๆยิ่งใหญ่กว่านี้ พระองค์คือชีวิต ที่ดีเกินใคร คือความจริงแท้ที่สุดที่เราใฝ่หา พระองค์คือความหมายและความกรุณา เราสำนึกในพระคุณเสมอ ว่าเพราะพระองค์ พระองค์คือทางนั้น และคือทางเดียว คือทางแห่งสันติสุขที่เราใฝ่หา พระองค์คือความรัก ที่เราซาบซึ้งว่า ไม่มีลารักใดๆยิ่งใหญ่กว่านี้ พระองค์คือชีวิต ที่ดีเกินใคร ชีวิตที่ดีเกินใคร ความจริงแท้ที่สุดที่เราใฝ่หา ที่หาไม่ได้จากที่ไหน และความกรุณา เราสำนึกในพระคุณเสมอ No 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 ว่าเพราะพระองค์ เราสำนึกในพระองค์ว่าเรา ได้รับพระคุณ
โอ๊ย แบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไรอยู่ไปทำไมแล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอแล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย